ที่ท่าเรือบางจาก มีเรือโดยสารออกจากท่าไปปากพนังเป็นประจำทุกวัน และมีผู้โดยสารนั่งไปเต็มลำเรือทุกครั้ง เมื่อเรือแล่นไปใกล้ถึงปากพนังแล้ว พนักงานเก็บสตางค์ก็จะเก็บค่าโดยสารจากท้ายเรือไปยังหัวเรือ ทำอย่างนี้เป็นประจำทุกวัน ในวันหนึ่ง พอพนักงานเก็บสตางค์เดินเก็บสตางค์ไปถึงหัวเรือ ผู้โดยสารแต่ละคน ต่างเอามือปิดจมูกกันหมด แล้วหันซ้ายหันขวาหาตัวบุคคลผู้ปล่อยกลิ่นนั้น แล้วถามว่า ใครตด ใครตดวะ แต่ก็ไม่มีใครที่จะยอมรับว่าตนเองตด ขณะนั้นพนักงานเก็บสตางค์ก็ได้กลิ่นเหมือนกัน แต่ไม่พูดว่าอะไร ครั้นเก็บสตางค์ไปจนถึงคนสุดท้ายแล้ว ก็ร้องถามว่า ใครยังไม่ได้เสียสตางค์ค่าโดยสารบ้าง ปรากฏว่าก็ไม่มีใครตอบ พนักงานเก็บสตางค์จึงแกล้งพูดขึ้นว่า คนตดนั่นแหละที่ยังไม่เสียสตางค์ ทันใดนั้นเอง ก็มีชายวัยกลางคน ลุกขึ้นยืนพร้อมกับพูดว่า ผมเสียแล้ว ผมจ่ายแล้วนะ ในจังหวะนั้น ทุกคนในเรือก็หันมามองเขาเป็นตาเดียว แล้วทุกคนก็ได้รู้ว่า ใครเป็นคนตด ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับเรื่องใครตดยังไม่เสียสตางค์ เป็นนิทานของทางจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เล่าเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน ในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางกระผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ